เรียบร้อย เรียบร้อยดูดดังตับดูดดังตับ มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ ใส่งามใส่งาม โอ้ ฮิโนกิอีกแล้วตัวนี้ ฮึบโอ้ yes มา <coughs> ใส่งามๆท่านผู้ชมเอ้ย ปลาคอ <laughs> โอ้ย นี่ กัดเหยื่อกัดเหยื่อ ใส่แบบงามๆ โอเค